อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่มีแต่คนทักหา Trusty มากที่สุดครับ มาที่คันแรกเลยครับ กับเจ้า Suzuki Swift จดทะเบียนปี 2014 คันนี้รุ่น 1.2 GL ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้น ราคาเดิม 239,000 แต่วันนี้คุณจับต้องได้ในราคา 189,000 บาทเท่านั้น เสน่ห์ของเจ้ารถคันนี้นะครับ เริ่มที่ฝากระโปรงกันเลยนะครับน็อตไม่มีขยับครับ และที่สำคัญเจ้ารถคันนี้ถึงจะเป็นตัว GL แต่ Trusty จัดล้อดีไซน์สปอร์ตพร้อมยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญแถมฟังก์ชัน การเสริมความปลอดภัยด้วยกล้องด้านหน้ารถ และคันที่ 2 กับเจ้า March 1.2 E ปี 2017 โดดเด่นด้วยสีฟ้า คันนี้ลูกค้าทักมาเยอะมาก ๆ เพราะว่ายอดผ่อนยั่วสุด ๆ อยู่ที่ 4,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น ได้สภาพเดิมโรงงานทั้งคันน็อตไม่มีขยับ และคันสุดท้ายครับมากับเจ้า MG5 1.5D ปี 2021 ครับ เลขไมล์เพียง 30,000 เท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้น ได้รถปีใหม่ ชุดแต่งรอบคัน สภาพน็อตไม่มีขยับใหม่เทียบเท่ากับป้ายแดง และรถทุกคันนะครับ ใน Trusty Auto Trade บอกได้เลยสภาพสวยทุกคัน เนื่องจากการเก็บดูแลรักษารถทุกคันนะครับ เราจอดในที่ร่ม และรถที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ 3 คันนี้ยังรับโปรโมชั่นดีๆจาก Trusty บัตรน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทในวันรับรถอีกด้วย โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆ มานำเสนอครับ